Gacha สิ่งที่ผู้เล่นจำนวนมากเสียเงินไปกับระบบนี้ ซึ่งไอ้ระบบนี้นี่แหละยังมีสิ่งที่ผู้เล่นหลายคนนั้นไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าระบบนี้มันทำงานยังไงบ้างในทั้งในตู้ถาวรตู้ limited มันคิด rate การสุ่มต่างกันยังไง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ สวัสดีทุกๆคนที่หลงมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบาย rate ของตู้กาชา หรือว่า rate แฝง การการันตี แล้วก็จะมาเจาะลึกในแต่ละตู้กันเลยนะครับ ทั้งตู้โนเอล ตู้ limited ตู้อาวุธ แล้วก็ตู้ถาวรครับ ว่ามันทำงานแตกต่างกันยังไง ผมมองว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังวางแผนที่จะสุ่มกาชากันอยู่นะครับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ผมจะขอเริ่มจากตู้ของโนเอลกันก่อนนะครับ ในตู้ของโนเอลเนี่ยจะแปลกกว่าตู้กาชาของตู้อื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกตู้ถาวรเนี่ยจะมีการอธิษฐานหนึ่งครั้งแล้วก็สิบครั้งถูกไหมครับ แต่ว่าตัวของตู้โนเอลเนี่ยเราจะสุ่มได้แค่สิบครั้งครับ แต่ว่าเราจะเสียลูกแก้วสีฟ้าแค่แปดเม็ดนะ โดยที่เราเนี่ยจะสามารถสุ่มได้แค่สองครั้งครับ หรือว่าจำนวนยี่สิบ roll แต่ว่าจริงๆแล้วจะเสียแค่สิบหก roll สีฟ้า โดยที่ในตู้นี้นะครับเราจะไม่มีโอกาสได้อาวุธสี่ดาวเลย แต่เรามียังมีโอกาสที่จะได้ตัวละครสี่ดาวตัวอื่นๆนะครับ นอกจากโนเอลอยู่ด้วย แล้วก็ตัวของอาวุธห้าดาวเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในตู้นี้จะได้แค่ตัวละครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสี่ดาวหรือห้าดาว เราจะมีโอกาสได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งทั้งสี่ดาวและห้าดาวนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่เราจะได้อาวุธอยู่เลยนะครับในตู้นี้ โอเค เรามาต่อกันที่ตู้ limited กันดีกว่านะครับ หรือว่าสิ่งที่เรียกกันว่าตู้กิจกรรมนั่นแหละนะครับ ซึ่งไอตัวของตู้ limited เนี่ยทุกๆสิบครั้งครับที่เราสุ่มเนี่ยเราจะมีโอกาสไม่เราไม่ใช่มีโอกาสอะมันจะการันตีตัวละครสี่ดาวเลยครับทุกๆสิบ roll ไม่ว่าจะได้มา roll ที่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะมีการันตีสี่ดาวครับ ซึ่งตัวของตัวละครสี่ดาวเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ทั้งตัวที่เป็นอยู่หน้าตู้ด้วย หรือว่าที่ไม่อยู่เหนือในหน้าตู้เราก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ในตู้ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ซึ่งไม่ได้มีแค่ตัวละครครับที่สามารถหลุดได้ยังรวมถึงอาวุธอีกด้วยนะครับในตู้นี้ แต่ว่าในตัวของเอ่อตัวละครห้าดาวเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า rate up อยู่นะครับ หรือว่าตัวหน้าตู้เนี่ยจะมีโอกาสได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ย มันรวมกันเนี่ยก็จะมีอีกห้าตัวใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเคอร์ฉิง ฉีฉี โมนาดิลุกจีน สามตัวนี้เนี่ยรวมกันก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละที่จะมีโอกาสโผล่มาแทน Raiden ซึ่งการหลุด rate เนี่ยหรือว่าการที่หลุดออกมาได้ตัวอื่นนอกจาก Raiden เนี่ยเราจะนับว่ามันคือการหลุด rate ถูกไหมครับ ซึ่งไอการหลุด rate เนี่ยของตู้นี้เนี่ยเราจะสามารถหลุดได้ทั้งหมดหนึ่งครั้งครับ ก็คือสมมุติว่าครั้งนี้เนี่ยผมสุ่มได้เคอร์ฉิง ครั้งต่อไปมันจะการันตีเลยทันทีนะครับว่าผมจะได้ในทางในทางด้านของ Raiden โชกุน ในตู้นี้เนี่ยก็จะมี rate แฝงอยู่ด้วยครับ rate แฝงเนี่ยจะมีอยู่สองช่วง ช่วงแรกจะเป็นศูนย์ถึงยี่สิบ roll แรกครับ ในช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะได้ทองรองลงมาจากช่วงเจ็ดสิบห้า roll ครับ ซึ่งไอช่วงเจ็ดสิบห้า roll ขึ้นไปเนี่ย เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า soft pity หรือว่า pity rate นั่นเอง ซึ่งผมขอย้ำนะครับว่าในตู้ limited ของตัวละครเนี่ยจะไม่มีโอกาสหลุดอาวุธนะ หลายๆคนยังเข้าใจผิดนะครับว่าในตู้ของตัวละครเรายังมีโอกาสได้อาวุธ จริงๆแล้วไม่นะครับ เราจะได้แค่ตัวละครนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเขียนด้วยว่าเราแม่งมีโอกาสได้อาวุธ แต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตแล้วนะ โอเค ทีนี้เรามาต่อกันในตู้ของตู้อาวุธกันบ้างนะครับ โดยตู้อาวุธเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับผมอาจจะพูดยาวหรือว่าอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยละกัน ในตู้อาวุธเนี่ยครับจะมีการันตีที่ต่างกับตู้อื่นๆในเกมนะครับ โดยที่อ่าถ้าเกิดว่าตู้ของตู้กิจกรรมเนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่ เก้าสิบ roll ครับ แล้วก็ตู้ถาวรก็จะมีการันตีอยู่ที่ เก้าสิบ roll แต่ว่าในตัวของตู้อาวุธเนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่ แปดสิบ roll ครับ แล้วก็จะแปลกกว่าตู้อื่นด้วย โดยที่ตู้นี้เนี่ยจะสามารถหลุด rate ได้ทั้งหมด สอง ครั้งครับ โดยที่เราจะต้องคลิกไปที่วิถีแห่งเทพครับ นี่สมมตินะครับว่าผมเนี่ยต้องการไอ้โดนัทนี่ ผมก็จะกดกำหนดไปครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าโชคชะตาของผมเนี่ยก็จะเขียนว่าศูนย์ทับสองถูกไหมครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าผมสุ่มไปแล้วผมได้หอก Raiden หรือว่าได้ชิ้นอื่นที่ไม่ใช่โดนัทเนี่ยจนครบสองครั้งครับ ในครั้งถัดไปเราจะมีโอกาสได้ตัวของโดนัทเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนยังเข้าใจผิดนะครับว่าเราจะสามารถดองตัวของค่าชะตาได้ จริงๆแล้วเราไม่สามารถดองได้นะครับ บางคนเนี่ยดองไว้ถึงสองทับสองเลยแล้วไม่ยอมสุ่มต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในตู้ถัดไปที่เป็นตู้อาวุธถัดไปครับ ตัวของอวิถีแห่งเทพเนี่ยจะถูก reset ครับผม ก็คือจะกลับมาที่ศูนย์ใหม่อีกรอบ แต่ว่าในการดอง roll เนี่ยก็ยังสามารถดองได้นะ อย่างของผมเนี่ยอ่าของผมเนี่ยก็จะดองไว้หลายๆ roll ไอไอการที่ดอง roll ของผมเนี่ยจะหมายถึงว่าการสุ่มไปแล้วยังไม่ได้ทอง มันจะนับต่อนะครับ ถึงแม้ว่าจะข้ามตู้ไปแล้ว มันจะยังนับต่อนะ ไอความสามารถเนี้ยจะอยู่กับทุกตู้ในเกมเลยนะครับ ก็คือการสุ่มไปแล้วไม่ได้ของ ห้า ดาวเนี่ยยังสามารถเก็บ stack ได้แบบปกติครับ โดยที่ในตู้อาวุธนี้นะครับโอกาสที่เราจะได้อาวุธหน้าตู้เนี่ยจะมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันสูงกว่าในทางด้านของตัวละครซะอีกนะครับ เพราะตัวละครเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ในอาวุธเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีโอกาสที่เราจะได้หลุด rate ในอาวุธชิ้นอื่นๆอีกประมาณกี่ชิ้นวะ สิบ ชิ้นนะครับ ก็คือเรามีโอกาสหลุดทั้งหมดอีก สิบ ชิ้น ชิ้นละกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็รวมกันทั้งหมด สิบ ชิ้นเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสหลุด rate มา แต่จะไม่มีโอกาสที่เราจะหลุดตัวละครในตู้อาวุธนะครับ แต่ว่าในส่วนของ สี่ ดาวเนี่ยเราจะมีโอกาสที่เราจะหลุดได้ตัวละครด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะหลุดได้มาแต่อาวุธนะครับ โดย soft pity ของในตู้อาวุธเนี่ยหรือว่า pity rate นะครับจะอยู่ที่ roll ที่ หกสิบห้า ขึ้นไป ส่วน rate แฝงเหมือนกับตู้ของตู้กิจกรรมเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ถึงยี่สิบ roll เหมือนเดิมเลย ก็คือในช่วงที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ roll แรกเนี่ยจะมีโอกาสได้ทองรองลงมาจากช่วงของ pity rate นะครับโอเคตู้ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงตู้ถาวรกันบ้าง ในตู้ถาวรเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรที่จะข้ามนะ ผมผมขอให้ฟังดีๆนะ ในตู้ถาวรนะครับผมจะเป็นตู้ที่รวมทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธที่มีโอกาสหลุด rate ในตู้อื่นๆ นอกจากตู้นี้นะครับก็คือมันเป็นตู้ถาวรนั่นแหละ โดยที่ในตู้นี้ก็จะมีพวกเคอร์ฉิงโมนาฉีฉีดีลุกจีน แล้วก็เป็นอาวุธทั่วๆไปที่เราเห็นได้จากการหลุด rate นะครับซึ่งทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ drop ออกมาเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสที่เราจะได้โมนาเคอร์ฉิงฉีฉีมากกว่านะก็คือมันเท่ากันนั่นแหละครับ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสุ่มนะยกเว้นว่าจะอยู่ในช่วง soft pity ขึ้นไปก็จะเพิ่มในการการันตีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมส่วนทีนี้ในตัวของสี่ดาวเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ทั้งตัวของอาอาวุธแล้วก็ตัวละครเลยนะครับ แต่ว่าในตัวของสี่ดาวเนี่ยจะเพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับสังเกตว่ายุนจินก็อยู่ในตู้นี้ด้วยนะทั้งที่เพิ่งจะเป็นตัวละครใหม่ในทางด้านของสี่ดาว ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยผมจะได้ลงวันไหน อาจจะได้ลงในวันที่ตัวของเฮโซมันเข้ามาแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ เอาเป็นว่า ถึงแม้ว่าเฮโซจะเข้ามาเนี่ยถ้าหมด patch นั้นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเฮโซก็จะไปอยู่ในตู้นี้เหมือนกันครับว่าง่ายๆก็คือในตู้ถาวรเนี่ยเขาจะรวมทุกตัวละครสี่ดาวที่อยู่ในเกมนี้มาอยู่ในตู้เดียวกันนะครับแม้แต่ในทางด้านของ อ่าเอมเบอร์เคยะลิซ่าอะไรประมาณนี้ก็สามารถหาได้ในตู้นี้ครับในขณะที่ตู้อื่นเนี่ยไม่สามารถหาพวกเอมเบอร์ลิซ่าอะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับก็คืออ่าในสามตัวละครหลักเนี่ยเอมเบอร์ลิซ่าเคยะเนี่ยจะหาได้แค่ในตู้ถาวรนั่นเองครับซึ่งตู้นี้นะครับจะไม่มีคำว่าหลุด rate เด็ดขาดนะครับเพราะว่าในตู้นี้เนี่ยคือ มันเป็นตัวหลุด rate หมดแล้วอะทั้งทั้งแบบว่าทั้งทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธเนี่ยมันเป็นของหลุด rate นะครับซึ่งมาอยู่ในตู้ถาวร ซึ่งโอกาสที่เราจะสุ่มได้อาวุธกับตัวละครเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ามันมีค่าเท่ากันนะครับก็คือการสุ่มสมมุติว่าในครั้งนี้ผมสุ่มได้อาวุธ ครั้งต่อไปก็ผมก็จะมีโอกาสสุ่มได้ตัวละครหรืออาวุธด้วยถูกไหมครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตู้นี้ยังมีความลับที่เราไม่รู้กันอยู่นะครับซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยพลาดในจุดนี้ไปก็คือ ผมจะให้ดูในทางด้านของประวัติการสุ่มของผมนะครับอ่ะล่าสุดผมได้เอาอาควิล่า แต่ว่าเอาเป็นว่าช่างมันก่อน ทีนี้เนี่ยเราจะลองย้อนประวัติดูครับ จนไปถึงแบบว่าการสุ่มครั้งแรกของผมนะอ่ะ ทีนี้ผมย้อนมาถึงในจุดแรกแล้ว ผมก็สุ่มไปใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย การออกตัวละครหรือว่าการออกสีม่วงครั้งแรกของผม สังเกตไหมครับว่ามันคือดาบ อ่าพอมันเป็นดาบปุ๊บของต่อไปคือดาบ อ่าพอมันเป็นดาบอีกปุ๊บเกิดอะไรขึ้นตัวละคร พอได้ตัวละครปุ๊บ เป็นอาวุธ พอได้อาวุธปุ๊บเป็นตัวละคร พอได้ตัวละครปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นตัวละครอีก ทีนี้เป็นดาบครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมจะขอเรียกมันว่าการสุ่มแบบคู่ขนานครับ การสุ่มแบบคู่ขนานคืออะไร การสุ่มแบบคู่ขนานก็คือ สมมุตินะครับว่าการได้สี่ดาวครั้งแรกของผมเนี่ยผมได้ตัวละคร การคู่ขนานในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงว่าเราจะมีโอกาสสุ่มได้อาวุธมากขึ้นในครั้งถัดไปครับ นั่นคือการที่เราเนี่ยสมมุตินะครับว่าสมมุติเนี่ยผมอะสุ่มได้ตัวละครหนึ่งครั้ง ตัวละครสองครั้ง ตัวละครสามครั้ง ครั้งต่อไปจะมีโอกาสได้อาวุธสูงมากๆครับ โดยที่สูงสุดที่เนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งครับ ก็คือสมมุติว่าผมเนี่ยสุ่มได้ตัวละครทั้งหมด สี่ ครั้ง ในครั้งถัดไปจะการันตีทันทีว่าผมจะได้ไปทางด้านของอาวุธ ซึ่งไอ้ rate ตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับตัวละครหรือว่าตัวสิ่งของที่เป็น ห้า ดาวด้วยนะครับ ก็คือสมมุติว่าผมเนี่ยสุ่มได้ตัวละคร ห้า ดาวทั้งหมด สาม ครั้ง ในครั้งถัดไปก็จะมีโอกาสได้อาวุธ ห้า ดาวมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ roll ที่ หนึ่ง เลย ผมจะอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นโดยการเนี่ยผมจะแบ่งออกทั้งอาวุธและตัวละครเนี่ยมีโอกาสสุ่มเท่ากันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ครับ และถ้าเกิดว่าในครั้งแรกเนี่ยผมสุ่มได้ตัวของตัวละคร ตัวละครเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่มได้ในครั้งถัดไปเนี่ยลดลงอาจจะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สี่ ครั้งครับ ครบ สี่ ครั้งเนี่ยอ่าตัวโอกาสที่ผมจะได้ตัวละครเนี่ยก็จะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่ผมจะได้อาวุธก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งถัดไปผมจะได้อาวุธแน่นอนครับในตู้นี้
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บายจ้า